ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจังหวัดตราดนะครับก็ได้สนธิกำลังตำรวจนะฮะคุมเข้มเรื่องของแรงงานต่างด้าวป้องกันการหลบหนีเข้าเมืองและก็โควิด -19 การระบาดในรอบ 2 ด้วยนะครับไปดูบรรยากาศของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกันหน่อยนะครับพร้อมกับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตราดนะครับแล้วก็ตำรวจภูธรอำเภอคลองใหญ่มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามแนวพรมแดนไทยกัมพูชาตามช่องทางต่างๆนะครับอย่างเช่นช่องทางธรรมชาติทางทะเลโดยมีพลทหารนาวิกโยธินจำนวน 80 นายกระจายกำลังกันไปตามท่าเรือพาณิชย์นะครับในอำเภอคลองใหญ่เพื่อจะตรวจค้นกลุ่มบุคคลต่างด้าวที่ไม่มีเอกสารประจำตัวหรือที่เขาเรียกกันว่าบัตรสีชมพูเนี่ยนะครับหลังจากทราบว่าชาวกัมพูชานั้นมักจะใช้ช่องทางนี้แหละฮะหลบหนีเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดนเขาบรรทัดและทางทะเลนะครับซึ่งทางกองทัพเรือก็เน้นย้ำนะครับให้ดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันโควิด -19 และก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนครับให้ร่วมกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องนะครับหากพบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับนี่เป็นเรื่องของการคุมเข้มเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่อาจจะมีการลักลอบเข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดในพื้นที่ต่างๆในประเทศเราได้นะครับ